สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Contract Size กันนะฮะ เนื่องจากว่า Contract Size เนี่ยมีความสำคัญในการเทรดดัชนีนะครับ เพราะว่าในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยจะมี Contract Size ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกับคู่เงินหรือทองคำนะครับ ซึ่ง จะเหมือนกันหรือคล้ายคลึงกันทุกโบรกเกอร์ แต่ว่าในการเทรดดัชนีเนี่ย ในแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยจะมี Contract Size ที่ต่างกันนะครับ Contract Size คืออะไรนะครับ เรามาดู Contract Size ก็คือขนาดของสัญญานะครับในแต่ละโบรกเกอร์นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยนะฮะถ้าเป็น Contract Size ที่ใหญ่เนี่ยนะครับจะทำให้เราออกหลอตได้น้อยนะฮะแล้วก็ ถ้าเรามีพอร์ตขนาดเล็กนะฮะเราก็อาจจะเทรดดัชนีไม่ได้เลยนะฮะเนื่องจากว่าแบบพอมัน Contract Size มันใหญ่เนี่ยนะฮะ หลอตที่เราออกไปเนี่ยมันกดไม่ได้นะฮะหรือบางทีแบบไม่สามารถทำ money management ได้นะครับ ทีนี้เราดูได้ตรงไหนนะฮะก็ใน detail นะของ MT4 หรือ MT5 นะเราไปแตะนะค้างไว้นะครับไปแตะค้างไว้นะตรงนี้นะ แตะตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วมันจะขึ้นตรงนี้มาแล้วก็ไปกดที่ detail อีกทีหนึ่งนะครับ พอเรากดที่ detail เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เราดูอย่างโบรกเนี้ยนะครับมี contract size เท่ากับ 10 นะครับ โอเคเราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะใน desktop ก็ทำได้นะฮะก็ไปแตะที่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวสินค้านะ NAS 100เนี่ยนะฮะแล้วก็ไป คลิกขวานะคลิกขวาแล้วก็ไปกดที่ specification นะฮะมันก็จะขึ้น รายละเอียดขึ้นมาให้เรานะครับอย่าเห็นว่าโบกนี้เนี่ยนะครับ contract size เนี่ยนะครับตรงนี้นะ contract size เนี่ยนะครับ contract size เนี่ยนะครับเท่ากับ1นะครับ เห็นว่าแต่ละโบกเนี่ยไม่เท่ากันนะเมื่อกี้โบกเมื่อกี้คือ 10นะโบกนี้คือ 1 นี้มันแปลความหมายว่ายังไงนะครับถ้า contract size ครับ1เนี่ยนะครับหมายความว่าในกรณีที่มีการออกหลอต1หลอตนะฮะแล้วราคาสินค้านั้นวิ่งขึ้นหรือลง 1 จุดเนี่ยนะครับพอร์ตเราได้กำไรหรือขาดทุน 1 เหรียญแต่ถ้าเป็น contract size เท่ากับ 10นะฮะก็คือคูณ 10 เข้าไปเพราะฉะนั้นถ้ามันวิ่ง 1 จุด ก็จะขาดทุนหรือได้กำไรเนี่ยประมาณ 10 เหรียญนะยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเรา buy NASDAQ นะฮะที่ 12010.05 เราจะเอาแค่หลักหน่วยตรงนี้นะฮะใช้หลักหน่วยตรงนี้นะครับไม่ใช้ตัวทศนิยมตรงนี้นะครับ ว่าราคาวิ่งไป 12011 นะครับ ถ้าได้กำไรเนี่ยเราก็ถ้า contract size 1 เราก็จะได้กำไร 1 เหรียญถูกไหมฮะถ้า contract size 10เนี่ยเราจะได้กำไร 10 เหรียญนะครับ แล้วในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราขาดทุนนะฮะสมมติว่าเรา buy ปุ๊บราคาวิ่งลงนะเราก็จะขาดทุน 1 เหรียญถ้าเกิดว่า contract size เป็น 1 แต่ถ้า contract size เป็น 10เนี่ยเราจะขาดทุน 10 เหรียญถูกไหมฮะอันนี้คือความสำคัญของตัว contract size แล้วก็เราอย่าลืมว่าวันหนึ่งเนี่ยดัชนีจะวิ่งประมาณ 200-300 จุด แล้วถ้าเกิดว่าพอร์ตเรา 100 เหรียญเนี่ยนะ มันวิ่งมาแบบ ทีหนึ่งเนี่ยสะบัดทีหนึ่งเนี่ยพอร์ตเราก็ปลิวแล้วถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเราใช้ contract size ที่มากอย่างเช่น contract size 10 แล้วก็เวลาเราจะเทรดเนี่ยเราจะกดหลอต1หลอตอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเราต้องกด 0.01 นะเราจะกดน้อยกว่า 0.01 ไม่ได้นะแต่ว่าเราจะกด 0.1 เนี้ยมันก็มากไปใช่ไหมเรากด 0.1 เนี้ยก็ไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นโบรกที่มี contract size เท่ากับ 1 เนี่ย หมายความว่ามันก็จะน้อยลงไปอีก 10 เท่า การที่เราจะกด 0.1 ในพอร์ต 100 เหรียญที่มี contract size เท่ากับ 1 เนี่ย มันก็จะ มาเท่ากับ กด 0.01 ใช่ไหมในพอร์ตที่ contract size เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากด 0.01 ในพอร์ต 100 เหรียญที่แบบ contract size เป็น 1 เป็น 1 เนี่ย ก็คือน้อยสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถ MM พอร์ตได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ นี้การทำ money management เนี่ยนะครับ เราก็จะทำได้ง่ายกว่านะครับ ในโบรกที่มี contract size เท่ากับ1ไอ้ contract size เนี่ยเราเลือกไม่ได้นะแต่ละโบรกเนี่ยเขาจะกำหนดมาเลยนะครับ นี้ถ้าเกิดว่าพอร์ตเราใหญ่ขึ้นใช่ไหมสมมติว่าพอร์ตเราโตขึ้นโตขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโบรกนะ เราก็แค่เพิ่ม lot size เข้าไปนะ อย่างเช่นแบบเราเคยเทรด 0.01 หลอดก็มาเทรด 0.1 หลอดนะ หรือว่าเคยเทรด 0.1 หลอดก็มาเทรด เป็น 1 หลอดนี้ก็ได้ หรือเคยเทรด 1 หลอดก็เทรดเป็นแบบ 10 หลอดอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบคูณ 10 เข้าไปนะฮะ ก็ไม่มีปัญหา นี้เรื่องนี้เราจะมีสอนละเอียดในคอร์สดัชนีนะ ซึ่งแบบคอร์สดัชนีนี้เราจะมีเรียนนะวันที่ 18 มีนาคม 2566 นี้นะครับ เป็นการเรียน onsite เนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกมานะครับ ก็สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้นะครับ มีออนไลน์ผ่านซูมให้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอบันทึกการสอนไว้ให้ด้วยสำหรับเรียนไม่ทันหรือแบบอยากจะทบทวนหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียนได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ ลิงก์ข้างล่างนะครับ หรือจะสแกน QR ก็ได้นะครับ ก็ดัชนีค่อนข้างจะเทรดง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาเรียนรู้ดูนะครับ แล้วก็มันก็วิ่งแรงด้วยนะ สามารถที่จะทำกำไรให้เราได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับเรื่องของ Contract Size วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ